สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวบัณฑิตาคมกริชนะคะ รหัสนิสิต 6321612553 ค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดในรายวิชาศาสตร์แห่งแผ่นดินปีการศึกษา 2563 นะคะ เรื่องที่เราจะมาพูดก็คือศาสตร์ชุมชนนั่นเอง ศาสตร์ชุมชนนะคะ ก็คือวันนี้เราจะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆที่บ้านฉันแบ่งปันให้เธอรู้นั่นเองนะคะ ใช่ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่วัดน้ำวนนะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะ วัดน้ำวนนะคะ เป็นวัดรามันเก่าแก่นะคะ อายุ100 กว่าปีนะคะ วัดน้ำวนจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปชมกันได้เลยค่ะและศาสตร์ชุมชนของบ้านเรานะคะ ก็คือการที่นำสมุนไพรนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะไพลนั่นเอง มีใครรู้จักไพลไหมคะไพลพวกนี้นะคะ ก็จะเอาไปทำเป็นน้ำมันนะคะ เพื่อสกัดเป็นน้ำมันมนต์นะคะ เอาไว้ใช้รักษาอาการแก้ปวดเมื่อยปวดข้อแล้วก็เป็นแผลสดต่างๆ นั่นเอง ไปดูกันเลยค่ะว่าไพลเป็นหน้าตาอย่างไรบ้าง นี่นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะนำไพลที่ได้นะคะ มาลงกระทะนี้เลย มาดูกระทะกันเลย กระทะอันนี้นะคะก็คือ ทางวัดนะคะก็จะเอาไพลเหล่านั้นนะคะ ใส่ลงไปในกระทะแล้วก็สกัดเป็นผ่านกระบวนการต่างๆนะคะ แล้วก็สกัดเป็นน้ำมันมนต์นั่นเองนะคะ และนี่ก็คือน้ำมันมนต์ที่ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ เทออกมานะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นน้ำสีเหลืองแบบนี้นะคะ เอาไว้ทาแก้ปวดเมื่อยนะคะ แล้วก็รักษาแผลสดต่างๆได้เลยนะคะนี่ วัดน้ำวนนะคะ โดดเด่นมากๆนะคะ ในเรื่องของการรักษาโรคนะคะ ด้วยแผนโบราณนั่นเอง โรคที่สามารถรักษาได้คือโรคกระดูกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเรื่องราวดีๆที่บ้านฉันแบ่งปันให้เธอรู้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ